สวัสดีครับผมเกลือกิติเชือ่อมกุลนะฮะแน่นอนครับอาชีพของผมต้องเจอไฟเจอแสงตลอดเวลาเลยฮะและช่วงนี้นี่ต้องมีการอ่านหนังสือสอบด้วยเรียกว่าใช้สายตาแบบเต็มเต็มเลยมือถือก็เล่นด้วยนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องมีการถนอมและบำรุงสายตาของเราหน่อยนะฮะใครที่มีปัญหา,านี้ฟังผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตาแห้งแสบตาตอนกลางคืนนะผมมีตัวช่วยนะฮะตรงนี้ครับ บริงส์ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะเกี่ยวกับการบำรุงสายตาและแน่นอนนะฮะการบำรุงสายตาที่ดีที่สุดของคนเรากน่คือการพักผ่อนนอนหลับนั่นเองตัวบริงส์นะฮะจะมีส่วนช่วยทําให้เราเนี่ยหลับได้เต็มคุณภาพมากขึ้นเมื่อเราหลับได้เต็มที่สายตาของเราเรื่องระบบประสาทเราก็จะกลับฟื้นฟูกลับมาได้เลยนะฮะและอีกอย่างนะ,คะใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องชอบเล่นมือถือตอนคืนนั้นมันอดไม่ได้จริงนะฮะเพราะเล่นมือถือทำร้ายดวงตามไม่พอทําให้เรานอน,อนหลับยากลงไปอีกฉะนั้นตัวบริงส์นี่เรียกได้ว่าช่วยแก้ปััญหาาเเรรื่องนนีี้้ไดดมกลยะคบะ ปลอดภัยร้อยเอร์เซ็นตไม่มีสารตกค้างนะครับที่สําคัญก็คือบํารุงสายตาและระบบประสาทไปด้วยนะฮะและแน่นอนนะบลิงของเราเนี่ยสารสกัดเนี่ยอัดแน่นเต็มเม็ดแน่นอนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะเป็นผลิตภัณฑ์วิตามินที่ตอกเม็ดนะฮะไม่ใช่แคปซูลนะฉะนั้นสารสกัดต่างๆเนี่ยเรียว่าได้ครบได้เต็มๆอย่างแน่นอนใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาฝากไปด้วยครับกับบริงครับ